TRITONพลัสลูกค้าขับเข้ามาขายหน้าร้านจากฉะเชิงเทรานะครับคันนี้เลย หักกันมาเมื่อเช้านี่
อ่า
ยังไม่ได้ตั้งราคาเลย
ครับ
หักก็ได้มาใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะเป็นตัวเครื่อง 2.4 ยกสูงเป็นตัวพัดนะครับรถปี 2016 ลูกค้าออกป้ายแดงมาเลย
ครับผม
นะออกป้ายแดงมาเลยเดี๋ยวเบิ้งรถกัน นะไอ้เสียมยังไม่ได้ตั้งราคาหรอกเดี๋ยวจะตั้งราคาให้ แรงๆนี่แหละกำลังจะเอาไปเก็บสีอยู่
ครับ
เก็บสีน่าจะบ่จากสิ้นครับ 2-3 สิ้น นะเป็นปุ่มพุชสตาร์ทเลขไมล์ที่ 180,000 โล เกียร์6 สปีดนะครับ โอเค สตาร์ทเชียงเดียวติด แอร์เย็นเจี๊ยบ นะลูกค้าอยู่ฉะเชิงเทราครับบ่ไกลครับ
อืม
นะทักเข้ามาส่งรูปรถเพื่อประเมินราคาให้ผู้ใดจะขายรถส่งรูปรถมาประเมินราคาได้เลยพอใจค่อยขับมาขายบ่พอใจก็บ่เป็นหยังครับนะถามฟรีโอเคบ่
ครับ
คันเขาได้ราคาที่พอใจยังค่อยขายคัน
บ่ ได้คิดค่าถามนะ
บ่ได้คิดค่าถามคันได้เขาได้ราคาที่พอใจค่อยขายคันบ่ได้ราคาที่บ่พอใจก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ
นะยินดีให้คำปรึกษายินดีสอบถามรายละเอียดผู้ใดจะมีรถเก่ารถใหม่รถมือสองรถรุ่นใดก็สร้างที่จะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นทักเข้ามานะไอเสียมปิดเล่มให้ทันทียังเช่นเคสนี้ลูกค้ามีค้างไฟแนนซ์อยู่ไอเสียมก็ปิดเล่มให้ทันทีแล้วก็เหลือเงินส่วนต่างกลับบ้านไปเฮ็ดทุนต่อ
อืม
โอเคป่ะ
อันนี้ลูกค้ามาขายหรือมาเทิร์นไอ้เอามาขาย
เอามาขาย ขายอย่างเดียว
อืม
เราน่าจะไปออกรถป้ายแดง
อ่า
แล้วบอกว่าไปป้ายแดงแล้ว เขาตีให้หน่อยเพราะว่าอย่างครับป้ายแดงเขาก็ส่งมามือสอง
ครับ ครับ
นะเพราะว่าเซลล์ป้ายแดงเขาต้องกินค่าคอม
เมียน
คันลูกค้าไม่อยากเสียค่าคอมให้เซลล์ป้ายแดงอยากได้ราคาที่สูงเขาก็ต้องหาไปที่ขายเองเขามาขายให้เต้นเองหรือว่าขายให้มูให้เพื่อนถึงจะได้ราคาอีก
อืม เมียน อ่า เมียน
ราคาดีแม่นบ่
เมียนบ่ผ่านพ่อค้าคนกลาง
บ่ผ่านเซลล์บ่ผ่านผู้ใดก็ต้องมาขายเองครับค่อยจะได้ราคาดี นะตัวนี้เป็น TRITON 2.4 นะพัดตัวสูงปี 2016 นะไอเสียมจะตั้งราคาขายน่าจะ 300,000 กว่าบาท
ครับ
ให้พี่น้องผ่อนเดือนละ 6,000 ตลอดสัญญาได้ตัวสูงได้หลังคาเคดีบอยพร้อม
อืม
นะฟรีดาวฟรีจองนะครับฟรีดาวฟรีจองออกรถ0 บาท ผู้ใดอยากได้กระบะแคปเปิดแคปได้ตัวสูง นะมาเอาเด้อผ่อนเพียงแค่เดือนละ 6,000 กว่าครับ
มีจอ Android พร้อมอ้าย
มีหน้าจุงหน้าจอด้วย นะ นี่ก็จะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเสียมาไปเก็บสีให้ นะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ได้ไล่ LED เครื่องเดิมๆครับฝากระโปรงบ่เคยถอดสติ๊กเกอร์หม้อขออยู่ครบลองแก้มเดิมอย่างเดิมหมดเลย เอาจบ0 บาทผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นติดต่อหาไอเสมครับไอเสมรถซิ่งจัดให้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋าเจ้า